ป๊บ อัดอัดอยู่วะ เอาอัดอยู่ด้วย นี่อัดมาโคเลยดิ พี่ผมอัดคลิปอยู่นะ แล้วจะผมจะอัดคลิปให้ให้เขาดูมาโคหน่อย ไม่น่าถามพี่ระดับนี้แล้ว นี่ดูมาโคดูมาโคนะเว้ย ไม่เอากูกาก เนี่ยดูดูดูยิงคนรัวใครวะ ดูถ่ายมาโคให้หมดเลย เหลืออ้าวเฮ้ย นี่ดูมาโคเนี่ยครูเนี่ยจำชื่อไว้ แบนด้วยครับ G G กูอยากให้ จี เอ็ม แบนมากเลยอะพวกมาโคเนี่ยกูไม่ชอบเลย แม่งทำเกมเสียสมดุลเนี่ย เสียสมดุลอย่างเดียวไม่พออ่ะทำปืนพังด้วยอ่ะ พังไวชิบหายเลยอ่ะ เล่นมาโคทีเดียวอ่ะปืนพังตา มึงสงสาร มึงสงสารคนไม่มีมาโคบ้างดิวะ โอ้ดูดูดูมาโคอ่ะมาโคอ่ะ กูร้องหมดอ่ะตอนเนี้ย ใครยิงใครใครเขายิงกูกูร้องหมดอ่ะมาโคอ่ะ สวยอ่ะ ดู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 ฝีมือไม่มี ไม่ต้องเปิดมาโคด้วยอย่าให้กูเปิดมั้งเลยไม่ใช่ ไม่งั้นลูกลูกลูกศิษย์กูก็อย่างเงี้ยแหละ ลูกศิษย์กูเองอะ อยากรู้อะเช็คบอก ก็ลูกซองแตงไอ้ควาย ลูกซองแตงอะ โพ่งไอ้ควาย เนี่ยดูมาโคดิเฮีย มึงแม่งสับเองเลยเฮียโคตรโหดอ่ะ บ้านแม่งรวยอ่ะ เมาส์นี่ลาเซอร์เลยอ่ะเดี๋ยวมึงจะโดน G แบนนะลาลาทรงลาเซอร์ เมาส์แม่งละอ้าวมึงไม่ได้ยินเสียงกูหรอก เพราะกูตัดกูจะตัดเสียงมึงออก <laughs> ตรงนั้นแม่งบั๊กตลอดอ่ะมึงเห็นนะ เออแม่งบั๊กได้อ่ะ อ่าโหยมาต่อครับ อันนี้ครับ น่ะนายหน่องเช็คกู อะไรวะเนี่ยเลือดเหลือสอง งงอะดิ โอ้โหดูเลือดเหลือสองเนี่ยพี่ก็ใช้ลายไทยอยู่ เขาเงียบเลยอ่ะ โอ้โหปอนแม่ง ไม่อ่อนให้เด็กสับคิวคิวหน่อยอะเพื่อน อันนี้พี่นัทหรือเปล่า เอากูโดนลุมมาเลย อันนะ ฝั่งกูอะฝั่งกูอะพี่พี สามทุ่มแล้วเหรอ สองทุ่มเอง หลุดวะ เน็ตหลุด <laughs> วนไหมคะแชร์วนไหมคะแชร์วนไป อ๋อพี่ผมบักได้ สามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง เฮ้ยพี่หลบผมเลย พวกกูบักอยู่ไม่เห็นเหรอ ไม่ได้ พี่อะไรวะ กูไม่ได้ใส่ฉายามีดมา มีดมา มีดมากูเหลาอยู่อู้อ้าวไอ้ปอนเสือกอะเว้ยควายเขาเล่นมีดกันอยู่เฮีย กูเคยบักไปยิงไอ้เฮียปอนด้วยอ่ะ เออใช่ อืมไอ้ปอนแบบนี้มาโคชัดๆกูอัดคลิปอยู่นะเว้ย